ต้องนานถ่ายต้องนานแต่กดไม่ติด เอาต่อขึ้นนะครับ กฐินณรงค์ เค เก้าหนึ่ง สามนะครับ ใกล้ออกแล้วขยับแล้ว ต้นไม่ใหญ่มากครับแต่รากลึก เอาเลย ขึ้นเลยพอแล้วเอาเลย น่าจะขึ้นอยู่ เออ เขาจะเอาลงน้ำเปล่าวะ ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปถามเขาก่อน เออเขาสั่งว่าเอาลงน้ำหรือเปล่า
เอาลงน้ำพี่
เอาแค่นี้แค่นี้แหละลงไปมากเดี๋ยวดินตรงนี้ไม่พอ เดี๋ยวเดี๋ยวเวลามันติดบุ้งกี่เองเอื้อมไป เคาะดินออกใช่ไหมแบงก์ก็จุ่มที่น้ำแล้วก็ตักมันจะไม่ติดมาก นี่ติดติดกันอะ อ่ะกบเลย หิวอะไรวะน่ะ
ไม่อยู่พี่ ไม่อยู่ผมเจ็บลิ้นจริงเลย
อ่า โอเคนะเดี๋ยวพี่ไปดูงานนู้นนะ
ได้พี่
ฝากหน่อยแล้วกัน
ครับ
ไอ้ดินข้างในอย่าให้มันล้ำเข้าไปมากนะ ยืนในไกลค่อยล้วงออกมาให้มากที่สุดอ่ะเขาบอกเมื่อกี้นะ โอเคนะเวลาตักเราตักชิดมาก่อนมันจะได้ไม่ไหลลงไป ตักชิดในอ่ะ
ไหลลงน้ำหรือฝั่ง
ไอ้อย่าให้มันเข้าไปข้างในตึกเขาไม่เอา
อ๋อต้องตัด
ฮะ
มันโผล่มาดันมา
ไอ้ตัวใหญ่เหรอเออ
พยายามดันทิ้งให้ผมแบบ
เออก็โอเคเดี๋ยวถ้าเราลงได้ก็ลงไป
ได้
เอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> ดูแล้ว
ผมของผมไม่ของเราไม่น่ามีปัญหาอะไรอีก
เออเออไม่แต่เขาพูดว่าเราจอดบ่อยไม่รู้เป็นไร คือเขาพูดเออเราจอดบ่อยเปล่า
จอดบ่อย จอดบ่อยก็มีรอเหล็กรอที่เขาย้ายเหล็ก
อ๋อ
รอเขาตัดต้นไม้
อืม ก็คือมีเวลาว่างก็ทำเลยลุยนะ
ได้
เดี๋ยวเราจะมีอีกสองวันนะ แค่พี่ไปได้
ครับพี่
แค่เราไป ก็มาสั่งงานลูกน้องนะครับ เจ้าของงานบอกช้าหน่อย ก็ย้ายดินจากนู้นมา ก็ไม่ใช่น้อยครับ จากเช้าถึงเที่ยงก็ถือว่าเยอะนะ แล้วก็เอาตอที่ออกอีกตอหนึ่ง พอจะเอาออกได้ก็นานอยู่นะครับ แต่ก็บอกกับผู้รับเหมาแล้วให้เข้าใจ ว่าดินมันเละ ครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูฝากผลงานด้วยนะครับ เค เก้าหนึ่งขีดสามนะครับ